ผึ้งอีกรังครับ
เดี๋ยวขึ้นจากต้นนี้ไงว่างเออ
เนี่ยอีกรังครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ
ขึ้นไปสองคนเอา
เอาเบอร์
ได้
สอง นะครับ พี่นายไปถ่ายให้เหรอ
ได้พี่
น่ะ
เอาเชีย
โอเคครับเตรียมตัวแล้วครับหนูครับขอบ
นั่นน่ะใน
สวยครับสวยครับรังนี้
ทุ่งรังโลแกน
ถงรังลูกถงรังหัวเรือนถงรังที่จับรังตะกี้มา อยู่หัวเรือนนั่งครับเรือวิ่งเรือเห็นครับรังนี้ วิ่งเรือหันมาเห็น ถึงก็มีสตีฟเดินไปเจอฝ่ายนู้นอีกรังหนึ่งครับแล้วก็ไปเจอตรงนู้นอีกรังหนึ่งครับไปจับมาแล้วครับสองรังนั้นจับรังนี้ เดี๋ยวครับใจเย็นๆได้แล้วครับรังนี้เสร็จกลับบ้านแล้วครับ โอเคครับ
ฮัลโหล ว่าพื้
เอาไปไหน
เดี๋ยว
หน้าก็บอกเอา
เป่าควันใส่ครับเป่าคาถาใส่แล้วครับ พึ่ง
อ้าวนั่นน่ะกินจริงไงเต้ย
กินอะไร พุ่งเองนะ
ไม่ลงไง
เอ้ารูอยู่นั่น เตรียมตัวอยู่
เอา
เอา
แต่ผมพูดตรงไหนดีเดี๋ยวผมใส่หัวน้ำดิ นี่ควัน
ควันยังราชา
ผมชูไว้ให้ควันเอา
เป่าคาถาใครก่อนไม่ได้ นะครับใครถามว่าคาถายังไงครับนั่นเลยครับคาถา
ดูครับ ตายถึงหัวเลยครับ
เรื่องกิ่งนี้ก็ผุบ้าจริง
ต้มเหรอลูก
ก็เดินมาถ่ายเดียวนี่
เดี๋ยวใต้นี่ไม่ยับเลย
เดี๋ยวใส่เชือกเดี๋ยวนะ
ดูครับคนข้างล่างก็มีครับ
ดูครับเพิ่งรังเดียวครับขึ้น5 คนนะครับ
เดี๋ยวเลยกิ่งผุเลยเหรอ กิ่งเป็นรูเว้ย กิ่งที่เพิ่งอยู่มัน
ไม่ฟื้นเรายกกิ่งนู้
เอา
โดดเลยน้องโดดโดด
จีขากว้างๆครับข้ามมาเลยครับ
ต้นที่เพิ่งอยู่ไม่ขึ้นนะครับขึ้นต้นข้างครับ
เต้ยบ้านทุ่งนะครับ
ไม่รู้คิดผิดคิดถูกครับคน มือกล้อง
เตยลำไยครับเตยลำไย
เตยครับเตยครับ
เตยลำไยครับ
โอ้เข่าพี่ครับเตย
จริงอ่ะ
เลยจริง
โอเคเลย โอ้ย
จริงชอบขาวๆชอบ
ลูกจีนนะครับ
สวยไหมไม่ได้สวยไหม
ได้
ภาพอ่ะ
ชัดชัด
ลงครับยืนบนหลังกิ่งแล้วครับ หวานนะครับ
ไม่ต้องยื่นถุงเลยก็ได้รูไป
เออดูไปเป็นไงบ้างพี่นาย
โอ้เป๊ะเลย
จริงอ่ะ
ครับ
ไอ้ยา
ได้ครับโอ้ สามแล้วครับสามแล้วครับยง
จัดแล้วครับจัดแล้วครับ
โอ้ครับ
ยอดครับรังนี้ กิ่งผุครับกิ่งที่เพิ่งอยู่ครับไม่หาเท่าไหร่ครับ
ดูครับ ดูครับว่ารูที่กิ่งครับ
เต้ยแสดงเองครับตรงนี้ครับ
นู่นครับคนล่างก็มีครับมือกล้อง
ดูครับลิงหางยาวครับนั่งอยู่ครับรานเลยครับ
เดี๋ยวนี่กิ่งจะหักไปพี่ไหนหักไหมน่ะ
ไม่ยักไม่ยัก ตาหักกำไม่ชุ่ง15 เมตร
ไม่ถูกเท่าไหร่ใหญ่
15 เมตร
โง่รังเลย
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ข้ามผมรังเลย
นี่ครับโอ้
เราข้ามความ
หัวหน้าปิดตาเลยครับ ปิดก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะมาบวก
เมื่อน้ำปิดตาเดี๋ยวก็มันปิดตาให้ครับ
<laughs> มือกล้องหยับร้อนแล้วครับ
น้ำปิดตาครับแต่ว่าเราต้องถ่ายไปครับเดี๋ยวตาปิด ไปไหนถ่ายไปถ่ายดีดีถ่ายดีดี
นี่ เอา ชัดเจนเลยโลสวยเลย
เจ้าทางอนุญาตแล้วเอาเลยที่
เดี๋ยวเอาไง
อนุญาตแล้วครับ
น้องวันนังกิ่งล้างไง
ไปกินอยู่ครับ
เจ้าทางกินนะอิ่มน้ำสำราญเลยครับวันนี้หัวปิดแล้วครับหัวน้ำปิด
หัวน้ำปิดตาครับแต่เราต้องรีบครับเดี๋ยวตาปิดครับ
ดูครับคนล่างครับ
เจอตีเสือ
โอ้
เสือลำไยเสือบ้านทุ่ง เสือกิน
ดีปะ อันนี้เอาไปไหน
นั้นได้น้องว่ากิ่งพัด
วันนั้นก็ตัดเลย
ใจเย็นๆนะ
น้องว่า ตัดเรือนตัด
ตั้งหน้าโม่ว่อนเร็วยกมือไหว้ก่อน
นะโมตัสสะนะโมตัสสะลงซ้ำปีหน้าลงซ้ำ
มึงอะที่ลง
กีซ่าช่วยวะ
ปีหน้าลงซ้ำปีหน้าลงซ้ำ
กีซ่าช่วยไหมน้องวด
ตั้งไว้หลังครับ
ไปได้ ของมือลำ ตัด
มือโร่งเลยก็ได้
ปิดหน้าก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวตาปิดครับ
คิดว่าอย่างนั้น
โอ้น้ำหวานใช้ได้เลยครับ
ตากล้องไม่มีควันครับ อย่าให้นานแรงครับ
ไม่เป็นไรครับมือกล้องชินแล้วครับ
ตัดสองทีเลย
ใจใจ
เย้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 ตัดสองที ตัดนะครับวิธีการตัดนะครับมีดยาวๆครับ
นี่ครับชิ้นแรกครับ
มีดเล่มตอนนี้แทงหัวน้ำไม่รู้ครับสองควายครับ
ชิ้นที่สองครับ
จริง จริงเราทำกิโล
ที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
อะ
โอเค
มันรังที่เท่ากี้อะ
รังที่15ครับวันนี้ครับ มีฟักพ่วงมาหวดไปหลายรังแล้วครับฟักพ่วงไม่มาหวดก็หมดครับ
เอา
เดี๋ยว สุดยอดครับเตรียมลง
ผ่านครับ
เดี๋ยวต้นไม่รู้เว้ยเอาพี่หน่อย บ้าจริงต้นนี้
พวกเราก็ยังจับพึ่งอยู่ในป่าชายเลน
ตีกี่แล้วเนี่ย กี่โมงแล้วไปไหน6 โมง
เดี๋ยวมงกลางคืนจับต่อเลยช่วงหลัง
ยอดนะน้องเราอ่ะ
ตั้งแต่เช้ายันค่ำเราก็ยังจับพึ่งในป่าชายเลน
เสียเยอะกว่านั้นวะ
เดี๋ยวนี่คนล่างไม่ดูเยอะเลย
เออ